Good day everyone. My name is Petmani Bamrungkit, but you can call me Teacher Ploy, and welcome to Learning Online. I will be your math teacher grade six. เป็นอย่างไรกันบ้างคะ Last week ที่ผ่านมาได้เข้าไปทำ review test กันบ้างหรือเปล่าเอ่ยอ่า review test นะคะก็คือเป็นการทบทวนบทเรียนนั่นเองอ่ามีการทดสอบเล็กๆน้อยๆนะคะ ต่อไป this week นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับตัวประกอบนั่นเองนะคะ topic นะคะ วันนี้ก็คือตัวประกอบนะคะ หรือ factor นั่นเองค่ะ vocabulary นะคะ divisible แปลว่า หารลงตัว D I V I S I B L E อ่ะ divisible หารลงตัวนะคะ Next number two number number ตัวเลขนะคะ N U M B E R number. Next number three factor F A C T O R แปลว่าตัวประกอบนะคะ เมื่อเราเรียนรู้เกี่ยวกับ vocabulary ไปแล้วนะคะ Next ต่อไปเราจะเรียนรู้เข้าสู่ content เนื้อหาของตัวประกอบนั่นเอง ว่าเนื้อหาของตัวประกอบนั้นคืออะไร What does it mean? มีความหมายว่าอย่างไร Teacher นะคะ have video มาให้ student ได้ดูกันนะคะ Let's to start.
ตัวประกอบ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน นั่งที่ให้เรียบร้อยเร็วๆเข้า ในชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ เราจะมาเรียนเรื่องตัวประกอบกันค่ะ ก่อนอื่นเด็กๆดูโจทย์การหารเหล่านี้ แล้วบอกครูหน่อยสิคะ ว่าโจทย์การหารสองข้อนี้แตกต่างกันอย่างไร
โจทย์ข้อที่หนึ่ง สี่สิบห้า หารด้วยเก้าเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำเก้าไปหารสี่สิบห้าได้ห้า เพราะเก้าคูณห้าได้สี่สิบห้า เหลือเศษเป็นศูนย์ ดังนั้นโจทย์การหาข้อนี้เป็นการหารลงตัวครับ
ส่วนโจทย์ข้อที่สอง หกสิบ หารด้วยเจ็ดเท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำเจ็ดไปหารหกสิบได้แปด เพราะเจ็ดคูณแปดได้ห้าสิบหก เหลือเศษสี่ ดังนั้นโจทย์การหารข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัวค่ะ ถูกต้องทั้งสองคนเลย การหารมีอยู่สองประเภท คือการหารลงตัว และการหารไม่ลงตัวนั่นเอง
เอ๊ะ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเรื่องตัวประกอบที่เราจะเรียนยังไงหรอครับครู
เกี่ยวข้องกันสิจ๊ะ เพราะว่าตัวประกอบของจำนวนใดๆ ก็คือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เช่นจำนวนนับเก้าหารจำนวนนับสี่สิบห้าลงตัว ดังนั้นเก้าเป็นตัวประกอบของสี่สิบห้า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหกสิบหารด้วยเจ็ดไม่ลงตัว ดังนั้นเจ็ดไม่เป็นตัวประกอบของหกสิบ ถูกต้องไหมคะคุณครู ถูกต้องจ้ะ ตัวประกอบจะต้องเป็นจำนวนนับที่หารลงตัวเท่านั้นนะ แล้วรู้ไหมว่าจำนวนใดๆอาจมีตัวประกอบได้มากกว่าหนึ่งด้วย เช่น สี่สิบห้า หารด้วยห้า เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำห้าไปหาร สี่สิบห้า ได้เก้า เพราะห้าคูณเก้าได้สี่สิบห้า เหลือเศษเป็นศูนย์ ดังนั้นห้าเป็นตัวประกอบของ สี่สิบห้า นอกจากนั้น สี่สิบห้า หารด้วย สี่สิบห้า เท่ากับจำนวนเท่าไหร่ นำ สี่สิบห้า ไปหาร สี่สิบห้า ได้หนึ่ง เพราะ สี่สิบห้า คูณหนึ่ง ได้ สี่สิบห้า เหลือเศษเป็นศูนย์ ดังนั้น สี่สิบห้า เป็นตัวประกอบของ สี่สิบห้า ด้วยจ้า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าจำนวนนับ เก้า ห้า และ สี่สิบห้า เป็นตัวประกอบของ สี่สิบห้า ใช่ไหมคะ ใช่แล้วจ้า ถ้าเด็กๆลองสังเกตให้ดี จะเห็นว่า เก้าคูณห้า ได้ สี่สิบห้า ดังนั้น ตัวประกอบของจำนวนใดๆ สามารถหาได้จากจำนวนนับที่คูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนนับนั้น รวมทั้งตัวมันเองด้วยค่ะ แต่ทั้งนี้ถ้าเราหาต่อไป อาจจะพบตัวประกอบอื่นๆอีกด้วยนะ
เอ๊ะคุณครูครับ แล้วแบบเนี้ยพวกเราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าจำนวนนั้นๆน่ะจะมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัว และจำนวนใดบ้าง
เราต้องลองหาดูจ้ะ เราอาจใช้วิธีการหารตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงจำนวนนับนั้นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น เราจะหาตัวประกอบของหก เราก็นำหนึ่งมาหารหกได้ลงตัว นำสองมาหารหกได้สามได้ลงตัว นำสามมาหารหกได้สองได้ลงตัว นำสี่มาหารหกได้หนึ่งเศษสองไม่ลงตัว นำห้ามาหารหกได้หนึ่งเศษหนึ่งไม่ลงตัว นำหกมาหารหกได้หนึ่งลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของหกคือหนึ่ง สอง สาม และหก
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ ผมขอลองหาตัวประกอบของ หกสิบสี่ ดูนะครับ ตัวประกอบของ หกสิบสี่ ได้แก่ หนึ่ง เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย หนึ่ง ได้ หกสิบสี่ ลงตัว สอง เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย สอง ได้ สามสิบสอง ลงตัว สี่ เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย สี่ ได้ สิบหก ลงตัว แปด เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย แปด ได้ แปด ลงตัว สิบหก เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย สิบหก ได้ สี่ ลงตัว สามสิบสอง เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย สามสิบสอง ได้ สอง ลงตัว หกสิบสี่ เพราะ หกสิบสี่ หารด้วย หกสิบสี่ ได้ หนึ่ง ลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของ หกสิบสี่ คือ หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สามสิบสอง และ หกสิบสี่
หนูขอลองทำดูบ้างนะคะ ตัวประกอบของหนึ่งร้อยสามสิบสองได้แก่ หนึ่ง เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยหนึ่งได้หนึ่งร้อยสามสิบสองลงตัว สอง เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสองได้หกสิบหกลงตัว สาม เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสามได้สี่สิบสี่ลงตัว สี่ เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสี่ได้สามสิบสามลงตัว หก เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยหกได้ยี่สิบสองลงตัว สิบเอ็ด เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสิบเอ็ดได้สิบสองลงตัว สิบสอง เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสิบสองได้สิบเอ็ดลงตัว ยี่สิบสอง เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยยี่สิบสองได้หกลงตัว สามสิบสาม เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสามสิบสามได้สี่ลงตัว สี่สิบสี่ เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยสี่สิบสี่ได้สามลงตัว หกสิบหก เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยหกสิบหกได้สองลงตัว หนึ่งร้อยสามสิบสอง เพราะหนึ่งร้อยสามสิบสองหารด้วยหนึ่งร้อยสามสิบสองได้หนึ่งลงตัว ดังนั้นตัวประกอบของหนึ่งร้อยสามสิบสองคือหนึ่ง สอง สาม สี่ หก สิบเอ็ด สิบสอง ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ หกสิบหก และหนึ่งร้อยสามสิบสอง เป็นอย่างไรบ้างคะ หาตัวประกอบของจำนวนกันได้ไหมเอ่ย ตัวประกอบของจำนวนใดๆคือจำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัว เช่น สามสิบ หารด้วยหกลงตัว ดังนั้น หก จึงเป็นตัวประกอบของ สามสิบ นั่นเองค่ะ นอกจากนั้น ตัวประกอบของจำนวนใดๆ ยังรวมถึงจำนวนนับที่คูณกันแล้วได้เท่ากับจำนวนนับนั้น เช่น ห้าคูณหก เท่ากับ สามสิบ ดังนั้น ห้าและหก เป็นตัวประกอบของ สามสิบ ว่า เวลาผ่านไปเร็วจัง กำลังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมคะ แต่ไม่เป็นไร เพราะวันพรุ่งนี้ครูจะสอนเรื่องจำนวนเฉพาะค่ะ จะสนุกแค่ไหนต้องติดตามกันครั้งหน้า สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว สวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เข้าใจกันบ้างไหมเอ่ย Do you understand? If you understand, you try make exercise in Google Classroom. ถ้าเข้าใจนะคะ ก็ให้ student นะคะ ลองไปทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom ซึ่ง teacher ได้ prepare ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้า student นะคะ have a problem นะคะ you can inbox ask to me อ่าคุณสามารถเข้า inbox มาถาม teacher ได้นะคะ teacher สามารถตอบคำถาม student ได้ตลอดเวลานะคะช่วงนี้นะคะ teacher อยากให้คุณนะคะ take care yourself ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันเยอะนะคะ See you again next clip นะคะ บ๊ายบาย.